สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ตัว แอร์ไฮออร์ นะครับ ตัวนี้ครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งคือมันมีเหงื่อนะครับ นี่ครับ ลูกค้าถ่ายรูปมาให้นะครับ ผมแล้วเอารูปของลูกค้ามาให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเหงื่อตลอดแนวนะครับ ถ้าเปิดทั้งคืนนะครับ ถ้าเปิดประมาณครึ่งชั่วโมงก็เริ่มมีเหงื่อแล้วนะครับ ถ้าเปิดทั้งคืนก็ประมาณนี้ครับ ตลอดแนวเลยครับ ตอนเช้าครับ เนี่ยครับ อาการนี้ผมก็เลย มาดูหน้างานแล้วก็คุยกับลูกค้านะครับ เพราะว่าผม ขอทำการตัดนะครับ ตัดเพื่อมาดู evap นะครับ หรือรังผึ้งเนี่ยครับ ว่ามันมีอุดตันอะไรหรือผิดปกติอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดนะครับ ปิดวงจรน้ำยานะครับ แล้วก็ตัดแฟนคอยลงมาเลยนะครับ นี่ครับ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตามอาการพร้อมๆกันนะ อาการนี้ผมถามว่าผมเคยแก้ไหมแก้มาแล้วนะครับ แก้มาแล้ว แต่แต่ละตัวมันก็คนละอย่างนะครับ นี่ครับ อาจจะเป็นสิ่งสกปรกตันเกินไปภายในนะครับ หรือว่าฟินคอยล้มประมาณนี้นะครับ ผมจะก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนนะครับ ถ้าล้างปกติคงไม่หายแน่นอนครับ อาการนี้เขาจะเป็นต้องตัดล้างนะครับ ด้วยอายุการใช้งานของเครื่องมันก็นานหลายปีนะครับ นี่ครับ ปกติผมต้องแกะตัว evap ออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ตัว คอยเย็นนะครับ ตรงนี้ครับ ด้วยสนิมนะครับ ด้วยมันเกาะแน่นไม่สามารถแกะได้ครับ ผมนี่ครับ น็อตมันเป็นสนิมนะครับ โดยโครงสร้างของมันนะครับ ด้วยอายุการใช้งาน เดี๋ยวผมจะหาวิธีอื่นแล้วกันนะครับ แต่ให้มันสะอาดเหมือนตัดล้างเป็นส่วนๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดโพรงกระรอกออกแล้วกันนะครับ ถอดโพรงกระรอก ถอดมอเตอร์ ถอดอะไรนะครับ ให้สามารถฉีดได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่สามารถถอดฟินคอยออกมานะครับ นี่ครับ ไม่สามารถถอด evap ออกมาได้นะครับ แต่ก็สามารถล้างได้นะครับ แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดระบบนะครับ ผมยังไม่ได้ปิดนะครับ ให้ความชื้น เดี๋ยวความชื้นมันจะเข้าไปนะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการฉีดล้างนะครับ ทุกส่วนนะครับ ฉีดจนผมรู้สึกว่าข้างในมันโล่งแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ปกติของตัวเครื่องใช้นะครับ เครื่องใช้ของหรือตัวแอร์เนี่ยครับ ไม่ให้มีอุดตันนะครับ ที่ผมส่องดูแล้วนะครับ มันมีอุดตันเยอะอยู่นะครับ ไม่สามารถมองทะลุได้นะครับ นี่ครับ มันยังตันอยู่นะครับ ด้วยอาการที่เจอก็ส่วนมากมันจะตันนะครับ แล้วก็ลมส่งที่มันดูดนะครับ ดูดลมเย็นออกมานะครับ มันไม่สามารถอยู่ในอิสระของมันได้นะครับ เหมือนมันมีอะไรไปอุดตันบางส่วนนะครับ มันจะอุด แล้วมันเวลาน้ำไหลตามฟินคอยนะครับ มันไม่สามารถไหลลงฐานน้ำทิ้งได้ครับ มันโดนลมดูดจากตัวโพรงกระรอกเนี่ยครับ ผลักออกมาเลยนะครับ หมายความว่าช่องในการระบายความเย็นนะครับ มันผิดปกตินะครับ ผมเลยทำเป็นต้อง ถอดแล้วก็ตัดล้างเนี่ยครับ แล้วก็ดูฟินคอยนะครับ ฟินคอยแล้วก็ทำฟินคอยไม่ให้ล้มเนี่ยครับ มันมีล้มบางส่วนนะครับ ด้วยรูปแบบของผมที่แก้มาก็จบทุกงานนะครับ แต่ต้องดูรายละเอียดมากกว่านี้บางทีก็ไม่จบนะครับ ต้องถอดอีกรอบนึงนะครับ แต่ส่วนมาก 100% นะครับ ถ้าตัดล้างนะครับ 90% จบได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมทำการประกอบ vacuum อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะต้อง test นะครับ นั่ง test กับลูกค้านี่แหละครับ ด้วยประมาณชั่วโมงหนึ่งพอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ลูกค้า run ไปเลยทั้งคืนนะครับ แล้วผมก็คงจะต้องโทรมาตรวจสอบถามว่ามีอาการเหมือนเดิมไหมนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ที่ถามมานะครับ ตอนที่ผมจะลงรีวิวลงไปนะครับ อาการไม่มีการเป็นเหงื่อแล้วนะครับ ทุกอย่างปกติแล้วนะครับ เพราะว่าได้สอบถามลูกค้าผมเลยเอา รีวิวนี้มาลงนะครับ คลิปนี้มาลงนะครับว่าการแก้ปัญหาของเรามันถูกจุดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ สวัสดี